เราอยู่กับพี่ต๋อมนะฮะพี่ต๋อมฮักหนองแค่นะฮะธุรกิจหลายธุรกิจมากผู้ชายคนนี้นะฮะ โรงสีกับมีงัวใหญ่กับมีปลูกหญ้าขาย นักพากย์ฟุตบอลแล้วก็ กาฬสินธุ์FC นะฮะกาฬสินธุ์FC นะฮะ
ก็ที่เรามาในบางที่เขาก็ไม่จ้างแล้วนะ
โอ้ 7 7นะ โอ้โรงสี รุ่นเก่าด้วยพี่น้อง โรงสีรุ่นเก่านี่หาเบิ่งยากด้วยพี่น้องเนี่ย ขออนุญาตถ่ายทำหน่อยนะครับ
ครับ
ธุรกิจร้อยล้านพันล้านนะฮะของพี่ต๋อมคนเดียว สวัสดีครับก็มาด้วยกันนี่แหละ มาคนละที่
โอ้โห
ต้องโด่งนะต้องโด่งนะ พาพี่น้องมาเปิด ขอกขั้วของงัวใหญ่นะฮะ ของ ต๋อมฮักหนองแค่นะฮะ โรงสีใหญ่นะพี่น้องเนี่ย เห็นไหมการทำงานของโรงสีใหญ่ ของลูกพี่ใหญ่เฮ้านะพี่น้อง นะ โรงสีใหญ่นะพี่น้อง ขออนุญาตถ่ายทำหน่อยนะครับ
ครับ
คนสีข้าวนะฮะ ธุรกิจร้อยล้านพันล้านนะฮะของพี่ต๋อมคนเดียวนี่แหละทำนะฮะ ผู้ชายคนนี้นะฮะ โอ้โรงสีข้าวเหนียวโรงสีใหญ่นะพี่น้องเนี่ย ขยันได้เลยครับผู้ชายคนนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับก็มาด้วยกันนี่แหละ มาคนละที่
โอ้โห
ต้องโด่งนะต้องโด่งนะ ต้องโด่งวันนี้แบบไกด์ท้องถิ่นนะฮะ
มา เสียงดังนิดนึงเสียงดังนิดนึง
เนี่ยมันว่าเป็นหยังว่าเป็นหยังโรงสีเนาะกับเสียงดังสิเหรอพี่น้อง บ่ตักไปบ่ลูกพี่ บ่ตักไปตัว <laughs> ทำคนเดียวนะฮะดูนะฮะโอ้โห ดูช่องดังเขาทำงานนะ ดูช่องดังเขาทำงาน โอ้โรงสี รุ่นเก่าด้วยพี่น้อง สีรุ่นเก่านี่หาเบิ่งยากเด้พี่น้องเนี่ย หาเบิ่งยากครับหาเบิ่งยากแบบนี้เนาะลุงเนาะ
โอ
โอ้
โกโปรได้ชัดเนาะ
้ สาธุครับสาธุสาธุครับ
ชัดชัดชัด
หาเบิ่งยากเด้พี่น้องนี่ห้าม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  ห้ามลงมาฟังนี่ ห้ามห้ามห้าม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวท่านหมู โอ้เงินทางนั้นนะเพื่อน ก็พี่น้องเนาะ เงินทางนั้นนะ
โลกที่มีทุกบ้านโลกที่มีทุกบ้าน
มีทุกบ้านนะมีทุกบ้านนะ เขาก็จะลงมานี่
โอเคโอเค
โอ้ คัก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 
เอาตรงนี้เลยพี่
โอ้อะไรนะ
นี่แอบแฝง
<laughs>
เป็นยิ้มหน่อยไหม
เออ
ไม่ได้ขายของ
โอ้จะสายอย่างก็สายเนาะ เงินทั้งนั้นฮะเงินทั้งนั้น
เขาก็ได้เปลี่ยนเขาก็ได้เปลี่ยน
เออ
ร้านออกมาเนี่ย
อ๋อเหรอครับ
เลยไปหน่อยประมาณ50 เมตร100 เมตร
อ๋อครับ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 
ขึ้นเนินขึ้นเนิน
ครับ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  โอเคครับเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ
ครับเอาเลยขึ้นเนินไป
เออ เยี่ยมจริง
ได้ เอาได้ขิงได้ขิง
ยายถินยายถิน
ๆครับ
ได้ขิง
อ๋อแล้วครับ เราอยู่กับพี่ต๋อมนะฮะพี่ต๋อมฮักหนองแค่นะฮะธุรกิจหลายธุรกิจมากผู้ชายคนนี้นะฮะ โรงสีกับมีงัวใหญ่กับมีปลูกหญ้าขาย นักพากย์ฟุตบอลแล้วก็ กาฬสินธุ์FC นะฮะกาฬสินธุ์FC นะฮะ
ก็ที่เรามาในบางที่เขาก็ไปจ้างแล้วนะครับ
โอ้เจ็ด เจ็ดนะ
ว้า
น้ำได้ไหมพี่เนี่ย
พี่ได้ครับได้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 
นะลองลาดได้ไหม
เออว้ายไม่ไม่ไม่อย่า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 
แต่ก็
เออ
ท่านโอ้ครับ
ครับผม
เทศบาลเมืองบัวขาวอยากจะพาเราไปอบรมเล็กน้อยก็รับอยู่เด้อรับคือเก่างานเยาวชนรับคือเก่า
เออ
มือบ้านมือก้อนนี่ก็ไปวิไลการอาชีพโพนทองมา
โอ้หลายอย่างได้เท่าเด้พี่น้องเรื่องโรงสีเรื่องโรงสีบางพี่น้อง
เอาไปกินแล้ว
โรงสีไง อ่าฮะ
กินข้าวเราเขาเที่ยงอ่ะ
อืม
แล้วกินไว้เลยมาเขาไปหา
ครับ
เต้าเต้า
ครับผม
เอาเขาเศร้าเขาไปกินเนี่ยจักหน่อยเขาก็ไปหาแนวใหม่
อ๋อได้ได้ได้ครับได้ได้
มาสู้กันกินอยู่นี่ปะ
ได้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 
ต่อ จ้า
ได้ได้ได้
ไปเบิ่งหน่อยว่าพิซซ่าน้องเมย์แม่กับแม่แม่เรา
อืม
ยังเดียวเลย
ยังฮะยังฮะ
ไปบ่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม